ดูสวัสดีครับผมอยู่กับผมi1931นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปคลิปอัปเดตนะ เกี่ยวกับ Second Piece นะครับผม อัปเดตย่อๆวันนี้นะครับผมก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมีพวก โคคุชิโบ หรือทางด้านของดาบคิริโตะที่มาใหม่ ดาบคิริโตะ ก็อยู่ที่เกาะตรงกลางเลยนะครับผมเกาะ 5 นาที บินไปดู ส่วน dungeon ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็คือ Infinite Castle หรือก็คือปราสาทไร้ขอบเขตของทางด้านของคิมุสุจิมุซัน ซึ่งถ้าเราเข้าไปในนั้นนะครับผมเราจะเจอกับทางด้านของโคคุชิโบที่นั่งรออยู่ก็จะมี drop ทางด้านของแป้นคัมภีร์โคคุชิโบนะครับผมนี่นะครับผมจุดทำดาบคิริโตะ ก็จะ drop ทางด้านของแป้นทำดาบไอโคคุชิโบนะครับผมจะพูดคิริโตะ ก็ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็ซื้อดาบคิริโตะนะ แล้วส่วนใบดันนะครับผมปรับจาก 5 เป็น 10 แล้วนะ ก็คือเท่าตัวหนึ่งของอันนี้เลย เท่าตัวหนึ่งของที่อัปเดตเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนแค่ใช้แค่ 5 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 10 แล้วนะครับ ส่วนดาบคิริโตะก็ใช้ 10 rate coin แล้วก็ทางด้านของ2 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้าน 250 ล้านนะครับผม ในการซื้อเป็นดาบคิริโตะนะ แต่ผมแนะนำอย่าซื้อเลยมันค่อนข้างจะอ่อนแล้วผมก็แต่ถ้าใครอยากเก็บสะสมก็ทำได้นะครับผม ส่วน raid ประตูแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ Infinite Castle จะเป็นยังไงโพะ ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนวิธีลงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีบนทำยังไง เดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูนะครับผม ชุบว่า ก็นี่นะผมวิธีลงนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธี craft ดาบของทางด้านของ โคคุชิโบนะผม ขั้นแรกก็ตามในคลิปเลยนะครับผม เราก็จะไปเกาะที่ออทัมนะครับ บินไปเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งวิธีการ craft ดาบโคคุชิโบนั้นใช้เพชร 15,000 ใช้ทางด้านของที่ craft โคคุชิโบ 1 อัน แล้วก็ใช้ซิกไอ1อัน ใช้ทางด้านของเลือดคิมุสุจิมุซัน 10 อันนะครับผม แล้วเราก็จะได้ทางด้านของดาบโคชิโบมานะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวไว้ให้นะครับผม ตามคลิปเลยนะ วิธี craft ก็ตามคลิปเลยนะครับผม ให้ไปทางด้านของอันนี้ได้เลยนะ ก็เมื่อเราถึงแล้วนะครับผม ให้เราไปคุยกับตัววงเขียวๆนะ เข้าไปปั๊บกดคุย เห็นไหมครับ จะอยู่ตรงนั้นตรงกลางที่เป็นผ้านี่ ก็ตามนี้เลยนะครับผม <coughs> ก็จะใช้ craft ตามนี้เลย นี่ก็คือสรุป update ทั้งหมดนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับผม ก็เจอกันคลิปใหม่ จุ๊บมั่ว